ศิษยานุศิษย์เศร้าสิ้น หลวงปู่แสง ญาณวโร เกจิชื่อดังแห่งวัดป่าดงสว่างธรรมบ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร วันที่ 19 มิถุนายน มีรายงานการละสังขารของหลวงปู่แสง ญาณวโร แห่งวัดป่าดงสว่างธรรมบ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร พระเกจิดังของภาคอีสานหลังจากอาพาธมาระยะเวลาหนึ่งสิริรวมอายุ 99 ปี โดยเฟซบุ๊กของหลวงปู่แสง ญาณวโรได้โพสต์ข้อความว่าวันจันทร์ที่วันที่ 19 มิถุนายน 2566 เวลา 19.13 น. น้อมส่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์สู่แดนนิพพานและธาตุวางขันตามกฎธรรมชาติ ทั้งนี้ หลวงปู่แสง ในชื่อหลวงปู่แสงจันทโชโต ญาณวโร อายุเกือบ 100 ปีศิษย์สาย หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระอริยเจ้าผู้เปี่ยมล้นด้วยเมตตาธรรม หลวงปู่แสงจันทโชโต ญาณวโร วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร เดิมชื่อนายแสงดีหอม เกิดเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2467 ที่อาจารย์ฟ้าหยาดจังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันคืออำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร อุปสมบทเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2490 ณ วัดศรีจันทร์ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น